สวัสดีค่ะเด็กๆ สำหรับสัปดาห์นี้คุณครูจะพาเด็กๆ ไปเรียนรู้ในหน่วยโรงเรียนของเรา โรงเรียนของเราชื่อ โรงเรียนนวภัทรวิทยา แต่เอ๊ะสถานที่ต่างๆ ในโรงเรียนของเรามีอะไรกันบ้างนะ เราไปดูกันเลยค่ะ
อาคารเรียนอนุบาล อาคารเรียนประถม ห้องเรียน ห้องเรียนคอมพิวเตอร์ สระว่ายน้ำ สนามเด็กเล่น ห้องสมุด เดี๋ยวเราไปทำกิจกรรมกับคุณครูที่ห้องสมุดกันค่ะ
ครูปอมค่ะ
ครูปลานะคะ วันนี้เราอยู่กันที่ห้องสมุดสำหรับวันนี้ครูปลาและครูปอมมีนิทานสนุกๆ จะมาเล่าให้เด็กๆฟัง
ฟังกันเลยค่ะ
นิทานเรื่องกุ๋งกิ๋งไปโรงเรียน เรื่องมลฤดีทองกลอย ภาพชาตรีศรีพลแผ้ว
เอกอีเอกเอก
ไก่โก่งคอขัน ดวงตะวันโผล่พ้นขอบฟ้า กุ้งกิ่งงัวเงียตื่นนอน เอาหน้าซุกหมอน ขอนอนต่ออีกหน่อยหน้า แม่ปลุกลุกเถอะกุ้งกิ่ง ขี้เศร้าจริงๆ เลยนะลูกจ๋า รีบตื่นล้างหน้าแปรงฟัน วันนี้วันสำคัญจำได้ไหมจ๊ะ กุ้งกิ่งตื่นขึ้นทันใด พลันนึกขึ้นได้ วันเปิดเทอมนี่นา รีบล้างหน้าแปรงฟันเร็วไว ใส่ชุดนักเรียนใหม่ เอาแป้งทาหน้า
ปีนปีน
เสียงแตรรถดัง รีบวิ่งหน้าตั้ง
ไปก่อนนะแม่จ๋า
ตื่นเต้นวันเปิดเทอมใหม่ กุ้งกิ่งดีใจ ยิ้มแป้นเริงร่า กุ้งกิ่งเดินเข้าประตู
สวัสดีค่ะคุณครู หนูมาแล้วค่ะ
เข้าแถวร้องเพลงชาติไทย ออกกำลังกาย ยืดแขนเหยียดขา เจอเพื่อนใหม่น่ารักนิสัยดี ชวนกันระบายสี ศิลปะหรรษา เล่นสนุกกลางแจ้งตอนสาย เล่นทรายปีนตะข่ายไม้เลื่อนชิงช้า
<laughs> สนุกจังเลย
ใกล้เที่ยงล้างมือสะอาดสะอ้าน กินข้าวกลางวัน
อ้ำอร่อยดีจ้า
เสร็จแล้วล้างหน้าแปรงฟัน เปลี่ยนชุดนอนสีหวาน ประแป้งเต็มหน้า นั่งล้อมวงตรงหน้าคุณครู
ครูค่ะพวกหนูอยากฟังนิทานหรรษา
คุณครูใจดีเล่านิทาน เรื่องราวสนุกสนานของเหล่านางฟ้า ได้ฟังนิทานแสนสุขใจ กุ้งกิ่งหลับสบายสายลมพัดมา ตื่นนอนตอนใกล้บ่ายคล้อย เก็บที่นอนเรียบร้อย ผัดเปลี่ยนเสื้อผ้า คุณครูเปิดเพลงแสนสนุก กุ้งกิ่งรีบลุก ยักย้ายซ้ายขวา ชวนเพื่อนๆมาเริงระบำ ร้องเล่นเต้นรำ
ลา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 
เก็บของเตรียมตัวกลับบ้าน สนุกสนานทั้งวัน กุ้งกิ่งยิ้มร่า ขึ้นรถยิ้มแย้มแจ่มใส
โรงเรียนจ๋าบ๊ายบายพรุ่งนี้เราจะมาใหม่นะจ๊ะ
แล้วเจอกันจ้า
เมื่อเด็กๆมาโรงเรียน เด็กๆได้เรียนรู้กฎกติกา ข้อตกลงในการอยู่ร่วมกัน ฝึกระเบียบวินัย ได้ทำกิจกรรมสนุกๆร่วมกับเพื่อนๆและคุณครูค่ะ
แต่ในช่วงสถานการณ์โควิด -19 กิจกรรมบางอย่างต้องงดไปเพื่อความปลอดภัยของเด็กๆทุกคนนะคะ แต่เอ๊ะถ้าเด็กๆต้องมาโรงเรียน เด็กๆจะต้องปฏิบัติตนอย่างไร วันนี้ครูปลามีเพลงแพ้แน่เจ้าโควิด เพลงที่จะทำให้เด็กๆทุกคนกลายเป็นผู้ชนะโควิด -19 ถ้าพร้อมแล้วเราไปฟังกันเลยค่ะ
เตรียมตัว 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 Are you ready? วายร้ายโควิดกำลังจะมาขอเราผู้กล้ามาร่วมพลังเตรียมพร้อมอาวุธรีบเร่งรอฟังวิธีหยุดยั้งโควิดใจร้ายตัวร้ายใจร้ายไปสู้เลยออกจากบ้านเอาหน้ากากมาใส่ ไปที่ไหนช่วยกันดูแล สวมให้ถูกปิดถึงจมูกชนะแน่ โควิดแพ้เพราะหน้ากากอนามัย เข้าห้องเรียนล้างมือบ่อยๆโควิดคอยทั่วทุกแห่งหน เจลแอลกอฮอล์พกไว้ใช้ทุกคน ถ้าเที่ยวเล่นสนก็อย่าลืมล้างมือเว้นระยะห่างสักนิดดีไหม ห่าง2 เมตรได้จำไว้มีสับสน ต่อแถวซื้อข้าวยืนตรงหน้าเสาธง โอ้ยโควิดงงมาสู้กับเราไม่ได้เลย อาวุธต้องพร้อมตลอดเวลา หากโควิดมาเผชิญหน้าเราลุกขึ้นไปสู้ อย่านั่งไว้เหงาสามอย่างรีบเอาไปสู้ เตรียมพร้อม พร้อมไหม พร้อมแล้ว ไปสู้เลย จากบ้านเอาหน้ากากมาใส่ ไปที่ไหนช่วยกันดูแล สวมให้ถูกปิดถึงจมูกชนะแน่ โควิดแพ้เพราะหน้ากากอนามัย เข้าห้องเรียนล้างมือบ่อยๆ โควิดคอยทั่วทุกแห่งหน เจลแอลกอฮอล์พกไว้ใช้ทุกคน ถ้าเที่ยวเล่นสนก็อย่าลืมล้างมือ เว้นระยะห่างสักนิดดีไหม ห่าง2 เมตรได้จำไว้ไม่สับสน ต่อแถวซื้อข้าวยืนตรงหน้าเสาธง โอ้ยโควิดงงมาสู้กับเราไม่ได้เลย โควิดต้องแพ้แน่ เพราะพวกเรา